พี่ปัญญานะครับมอเตอร์ไซค์พ่วงข้างนะขายลูกชิ้น อนุมัติภายในหนึ่งวันรับรถได้ทันทีอาชีพอะไรก็ออกได้ สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ เออใช่ไหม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  ใช่ไหม
น้องไม่เคยเห็น
น้องไม่เคยเห็นคุณที
น้องไม่เคยเห็นน้องไม่เคยเห็น
จ้ะ
อนุมัติเร็วปะ
เอฟ ซี
โอเคไม่ยาก
เห็นเสื้อก็รู้แล้ว
เอา เอฟซี
เออเอฟ
เอฟซีเอฟซี
ซีเห็นเสื้อ
ดูผมก็รู้นะครับผมสมชาย
นะ F เอฟ ซี เอฟ ซี นะนะเนี่ยอุ้ยอย่า โอ้ย
อ่า
โอ้ยขอบคุณค่ะ
ดูดิผมนะฮะผมก็เขียวเล็บก็เขียวเสื้อก็เขียว
เป็นไง
จ้าเอฟซีเอฟซีนาย
เดี๋ยวหนูเขียนรีวิวนะคะได้ขอบคุณค่ะเอฟ
ได้ครับพี่
ซี ของแท้เลย
ไม่มีการเปลี่ยนสีอื่น
ไม่
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยนตื่น
โอ้น่ารักมากเลย
เปลี่ยนไม่ได้เปลี่ยน
เปลี่ยนไม่ได้
เปลี่ยนไม่ได้ตื่นมาอุ้ยไม่ใช่นายเจ้าของนะคะคุณทีจริงๆตื่นมายังบอกน้องเกดแล้วว่า
เดี๋ยวเอาขนมให้พี่กันนะ ได้เดี๋ยวขนมไปทานในรถด้วยนะครับพี่
เออค่ะขอบคุณมากค่ะ
ได้ขอบคุณมากนะครับ
โอ้ยอบอุ่นใจที่สุดเลย
เออเก็บให้ป้าให้ป้าให้ป้ามาทำชุด
ปลื้มที่สุดเลย
ได้ได้ได้น้องโย อ่าที่เอาผ้าคลุมนวมให้ด้วยค่ะหนึ่งชุด
โอ้ย
เอาให้รู้จักเลย
เอ้ยรู้จักอยู่แล้วขอบคุณค่ะ
เอาให้รู้จัก ได้ลูกอ่ะเดี๋ยวฝากฝากขึ้นรถนะลูกนะ
อาโฟม
น้องโย
ขอบคุณค่ะ
ได้จ้ะ
น้องโยเก็บท้ายรถท้ายท้ายรถ
อ่ะเก็บท้ายครับพี่
จ้าขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณที่รักหนูนะครับพี่ขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมาก
จ้า
อธิบายใช้รถยังลูก
เรียบร้อยค่ะเรียบร้อยหมดละ
เรียบร้อยใช่ไหมลูก ได้ได้ได้
ใช่
ตอนมาสี่ห้ารอบไม่เจอคุณทีถามก็บอกคุณทีไม่อยู่
ผมออกไปซื้อรถบ้างไปนู่นไปนี่ครับพี่
จ้า ขอบคุณค่ะ
วันนี้เลยได้อยู่เลยค่ะ
จ้าได้อยู่แล้ววันดีด้วย
ได้เจอเลยนะ อ่า
วันนี้ส่งหลายคันเลยเนาะ
ส่งหลายคันค่ะส่งต่างจังหวัดเยอะเลย
ได้พี่ใช้รถแล้วมีอะไรเข้ามาได้ผมไม่ทิ้งนะเออผมไม่ทิ้ง อ่าไปนู่นไปนี่ใช่ใช่ไม่ทิ้งพี่เข้ามาเลยเดี๋ยวผมดูแล
มานี่เนี่ยอยู่ใกล้ๆนี่
จ้านี่อยู่เลยหน้าบ้านสอทอไป
ให้ผมไม่ทิ้ง อ๋อนาโทย
จ้า
อ่าได้ได้ได้
เดี๋ยวไปไปเจิมเลยใช่ไหมคะ
อ่ะ
จ้าจะไปเจิมวัดวังยาว
มีดอกไม้อะไรให้พี่เขาไหมลูก
มีมี
มีแล้วเนาะ
มีจ้ะให้แล้ว
เดี๋ยวหนูรักษามอเตอร์ไซค์ไว้ให้นะคะ
จ้าไม่เป็นไรไม่กลัวหรอก
มอไซค์เอาไปส่งที่บ้านไหมล่ะ
ยังอย่าไปไปเจิมรถเดี๋ยวกลับมาเอาอ่ะ
ไม่ไม่เป็นไรค่ะ
อ๋อ
เพราะว่ากุญแจก็อยู่นี่
หนูเอาเอาขยับมาร่มๆลูกไป
จ้า
เดี๋ยวขยับจอดในร่มตรงนี้ดีกว่ามันจอดตรงนั้นเดี๋ยว
ตุ๊กตานั้นนายให้มาแล้วนะ
อ๋อ
โอเค
ไปแม่เดี๋ยวหนูส่งขึ้นรถ
จ้าโอเคขอบคุณค่ะขอบคุณจ้าขอบคุณ
จ้ะจ้ะแม่จ้ะขอบคุณมากนะแม่นะ แม่มา
ค่ะขอบคุณค่ะ
<laughs> แม่มาแม่นั่งไหนแม่นั่งหน้าเนาะ
ข้างหน้าค่ะ
อ๋อทางนี้แม่แม่นั่งหน้า
จ้า ข้างหน้าค่ะ
แม่นั่งหน้าอ๋อมีน้ำแล้วนะลูก
จ้า
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณนะคะ
ใช่ มีความสุขทุกครั้งที่ได้ให้อาชีพอะไรก็ออกรถกับเฮียได้รักเท่ากันนะครับ สบายใจดูแลพร้อมบริการครับ ครับโชคดีครับพี่โชคดีครับโชคดีครับ โชคดีครับ